น้องไบรท์
ค่ะ
อันนี้ก็ไปพูดจากันมากมาย ประเด็นที่ว่า สายการบินจีน เขายกเลิกเที่ยวบิน
อ๋อ
ที่บินมาประเทศไทยเนี่ยหายไปต้องเกือบครึ่งนะ
ค่ะ
หายไป นั่นแปลว่านโยบายยกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีนก็ดี หรืออะไรก็ตามที ไม่ประสบความสำเร็จถึงขนาดยกเลิกเที่ยวบินเมื่อวานนี้ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการบินพลเรือนต้องออกมาปฏิเสธกันสลอนเลยน้องไบร์ทมันคนละเรื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่ เป็นการคืนสล็อต
คือ ใช่ททท.
ไม่ใช่เป็นการยกเลิกเที่ยวบิน
ค่ะ คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.บอกเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นการยกเลิกเที่ยวบินเข้าไทยเป็นเพียงการคืนสล็อตบินที่จองเอาไว้ตามฤดูการบินเป็นไปตามการบริหารจัดการสล็อตบินของแต่ละสายการบินค่ะไม่ใช่ว่าเขายกเลิกการบินเข้ามา
สาเหตุเป็นเพราะอะไรเหรอ
สาเหตุหลักที่สายการบินต้องคืนสล็อตก็เป็นเพราะ1สายการบินจีนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะขอสล็อตมาแบบเต็มจำนวน
ขอเผื่อ
ซึ่งมันอาจจะมากเกินความต้องการที่เป็นจริงอะค่ะก็เลยต้องคืนในภายหลัง2ก็คือสล็อตที่ได้รับเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้รับความนิยมอย่างเช่นช่วงเวลาบินหลังเที่ยงคืนอย่างนี้ค่ะ
หรือ
เป็นช่วงเวลาที่มีการจราจรทางอากาศแออัด
ข้อที่3
บางสนามบินของจีนเป็นสนามบินทหารค่ะอย่างเช่นหนานหนิงเจิ้งโจวอันนี้จะไม่สามารถทำการบินหลังเที่ยงคืนได้เพราะว่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ให้บริการภาคพื้นดินในช่วงเวลานั้น
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวยืนยันว่าตอนนี้ปกตินะ
ค่ะคือแต่ละสายการบินยังคงบินเข้าไทยตามปกติ ค่ะยืนยันอย่างนั้น
ท่านผู้ชม
อันนี้ททท.
ก็จะคล้ายๆกับทางด้านของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยบอกว่าการคืนสล็อตถือเป็นเรื่องปกติของสายการบิน และเป็นไปตามระเบียบ
ไม่ใช่แค่
สายการบินอื่นก็มี
ใช่ไม่
ประเทศอื่นก็มี
ใช่แค่สายการบินจีนอย่างเดียวค่ะสายการบินอื่นๆก็คืนสล็อต
โดย ยืนยันว่าการคืนสล็อตไม่ใช่การยกเลิกไฟล์บิน เป็นแต่เพียงการคืนสิทธิ์การบินตามกฎการบินเท่านั้นเอง
ใช่
เขายืนยันเพราะเรื่องนี้โอ้โหถูกแพร่สะพัดอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
น้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ว่าโอ้โห เราเปิดฟรีวีซ่าตื่นเต้นสุดท้าย
แต่
ยกเลิกเที่ยวบินการจราวัน การท่องเที่ยวกับสำนักงานการบินพลเรือนบอกไม่ใช่
บอกการยกเลิกเที่ยวบินกับการคืนสล็อตมันไม่เหมือนกันนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือการคืนสล็อตซึ่งเป็นเรื่องปกติ
นี่ยังไม่นับอีกเรื่องนะที่เขาวิจารณ์กันนะ
ค่ะ
กรณีเราเลือกอุตส่าห์เปิดยกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีน
ค่ะ
มาตั้งแต่เดือนกันยาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ ค่ะค่ะ
จะไปถึงตรุษจีนนะ
ใช่กุมภา
กุมภา ตาย คนวิพากษ์วิจารณ์ในมุมว่าจีน เปิดฟรีวีซ่าให้6ประเทศ
ซึ่งไม่มีประเทศไทยอยู่ในนั้น
อันนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันแต่จีนก็คงจะมีเหตุผลของเขา
ค่ะส่วนใหญ่เป็นโซนยุโรป
มีมาเลเซียไง
มีมาเลเซียด้วยไม่มี
ที่เหลือในยุโรป5ชาติ
ค่ะ
มีมาเลเซียคนก็วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดมีข่าวจากสายการบินของมาเลเซียนั่นต้องไปนะ
ค่ะ มาเลเซียไฟเขียวฟรีวีซ่าพลเมืองจีนกับอินเดีย
ตอบแทน
ใช่ค่ะดีเดย์ต้นเดือนหน้า
ใช่ไหม
ค่ะนี่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมเป็นคนบอกนะคะว่าจะอนุญาตให้พลเมืองของจีนกับอินเดียเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า30
อืม
วัน
อืม
เริ่มตั้งแต่1 ธันวาเป็นต้นไปค่ะเขาก็อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวกับเศรษฐกิจเขาเหมือนกันมาเลเซียค่ะ
อืม อืมอืม
บอกนี่เฉลิมฉลองครบรอบ50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนในปีหน้าดังนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่1 ธันวาพลเมืองจีนได้รับการยกเว้นวีซ่า30 วันอินเดียก็จะได้รับสิทธิ์นี้เช่นเดียวกัน
อืมคือแอบน้อยใจอ่ะบางคนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่มาเลเซียเนี่ยจีนเขาเปิดฟรีวีซ่าให้ก่อน
มาเล ใช่
แล้วมาเลเซียเปิดให้บ้าง
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยเปิดให้ก่อนนะ
เปิดให้จีนก่อนแต่จีน
แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมแต่
ยังไม่ได้เปิดให้เรา
ฟังจากทางจีนเหมือนเขานำร่องนะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามกันดูต่อนี่ประเด็นหนึ่ง